มาออกแล้ว ขณะนี้ เสียโชเหนือขจรเกียรติ ขจรเกียรติเสียโชเหนือเพชรมรกต ขณะนี้ ขจรเกียรติเสียโชเหนือเป็นคู่นำคู่หน้าตามมาด้วยหมายเลขหนึ่งขณะนี้เสียโชเหนือเหลื่อมครับตามมาด้วยขจรเกียรติ เสียโชเหนือ เสียโชเหนือขจรเกียรติแรงขึ้นมาครับเพชรมรกต เพชรมรกตแรงขึ้นมา เสียโชเหนือ ขจรเกียรติเพชรมรกต เพชรมรกตจี้ขึ้นมาครับขณะนี้ ยังคงเหมือนเดิมเพชรมรกตขยับขึ้นมาขจรเกียรติไม่ยอมครับ ขณะนี้ เสียโชเหนือ เสียโชเหนือเพชรมรกตขจรเกียรติเสียโชเหนือเพชรมรกต